เราเพิ่งเรียนจบปริญญาโท
ออมก็ลองยื่นใบสมัครดูสิ ออมเก่งอยู่แล้ว
เป็นแค่พ่อค้าส้มตำอย่ามาเจอพวกนี้ น่าจะไม่มีใครสั่งใครสอน เลยอยากจะแย่งงานคนอื่น
น้องดาววีคิดสมาย
ได้แล้วค่ะ ทั้งหมด250ค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ไก่ครับ
ครับผมครับผม
มิว
ออม เป็นไงบ้าง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ สบายดีหรือเปล่า
สบายดี เราเพิ่งเรียนจบปริญญาโท เออ วันนี้เราเอาเงินค่าเทอม50,000ที่เคยยืมมิวไว้มาคืนด้วยนะ
ขอบคุณนะออม
ทั้งคู่มาสมัครเป็นผู้จัดการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านประธานจะเลือกใครแล้วแต่สมควรเลยนะครับ พวกเราเป็นเพื่อนกัน แต่ถ้าท่านประธานเลือกผม ผมจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเลยครับ
ผมก็เหมือนกันครับ
เดี๋ยวฉันขอเวลาพิจารณาหน่อยนะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไป ทางเรายังมีตำแหน่งอื่นว่างอยู่ ยังไงเดี๋ยวช่วงบ่ายมาฟังผลพิจารณาอีกทีนะคะ
ครับท่านประธาน
ครับท่านประธาน
แบ็ค ถ้าฉันได้เป็นผู้จัดการอย่าโกรธแล้วกัน
ทำอย่างกับจะได้เป็น ท่านประธานอาจจะเลือกฉันก็ได้เว้ย
แบ็ค นี่มันออมมิวนี่หว่า นึกว่าใคร เพื่อนเก่านี่เอง
บอแบ็ค โห อะไรเนี่ยนี่มันวันรวมรุ่นหรือไงเจอแต่เพื่อนเก่าทั้งนั้นเลย เป็นไงบ้างสบายดีไหม
พวกเราสบายดี แต่เหมือนจะมีใครบางคนไม่ค่อยสบายแฮะ ซิ่วจากมหาลัยแล้วมาเป็นพ่อค้าร้านส้มตำเหรอมิว
อืม
นั่นใครน่ะ อย่าบอกว่าแฟนแกนะ
ไม่ใช่แฟนค่ะ แต่เป็นน้องสาวพี่มิ้ว
สวยๆอย่างนี้ไปเที่ยวกับพี่ไหมจ๊ะ ไม่ยืนขายส้มตำตากแดดแบบนี้ ผิวเสียแย่เลยนะ
ไม่ล่ะค่ะ ฟ้าไม่สะดวก
ว้า เสียดายจัง
แกจะพูดยังไงกับฉันก็ได้นะ แต่อย่ามายุ่งกับน้องสาวของฉัน
ทำไม แค่นี้ก็ทำเป็นห่วง
เออ นานๆเจอกันทีเพื่อนกันทั้งนั้นอย่าทะเลาะกันเลย
ก็ได้
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่เหรอออม
ฉันเพิ่งเรียนจบป.โทน่ะ
เฮ้ย แบบนี้ก็ต้องฉลองกันหน่อยดีไหมเพื่อน
เออว่าจบตั้งปริญญาโทเลยเนี่ย
ว่าไง
เอาสิงั้นฉลองที่ร้านมิวเลยแล้วกันเนาะ
จะบ้าเหรอออมฉลองทั้งทีจะมากินของ ข้างทางแบบนี้ร้อนก็ร้อน
ใช่
นี่คุณ ร้านเราไม่ได้สกปรกนะคะ
<laughs> เหรอจ๊ะน้องคนสวย
เธอนา ฉันเพิ่งเรียนจบมาแล้วอีกอย่างฉันก็ยังไม่มีงานทำด้วยกินร้านมิวนี่แหละเดี๋ยวฉันเลี้ยง
ก็ได้ พวกเราเห็นแก่เธอนะออม
เสร็จแล้วค่ะพี่มิ้ว
โห น่ากินมากเลยมิ้ว
ขอบใจนะออม
มานั่งกินกัน
อืม อืม
รสชาติก็งั้นๆแหละไม่เห็นอร่อยเลย
ใช่ ฉันก็ว่างั้นแหละเพื่อน
แต่ฉันว่าก็อร่อยดีนะ
มิวเอาส้มตำโคกหนึ่ง
ได้เลยครับป้า เดี๋ยวเราขอตัวก่อนนะ เอาไก่ย่างด้วยไหมครับ
ส่งไม้จ้ะ
เออ นี่พวกนายทำอะไรกันอยู่เหรอ
พวกเราเพิ่งมาสัมภาษณ์งานน่ะ
ตำแหน่งผู้จัดการเลยนะ
โห ดีจัง
แน่นอนอยู่แล้ว พวกเราไม่จมปักเป็นพ่อค้าเหมือนในมิ้วหรอก
ได้แล้วจ้ะป้า
ขอบใจจ้า
จ้า
พี่ฝากหน่อยนะ
จ้ะ
ออมก็ลองยื่นใบสมัครดูสิ ออมเก่งอยู่แล้ว
เฮ้ย นี่แกเสี้ยมออมให้มาแย่งงานพวกฉันเหรอ
แล้วที่เธอเลี้ยงข้าวพวกเรา เพราะแบบนี้ใช่ไหม หลอกถามพวกเราว่าทำงานที่ไหน ร้ายนี่หว่า
พูดอะไรของพวกนายอ่ะ มันไม่ใช่แบบนั้นนะ
ออมเขาไม่ได้คิดแบบนั้นหรอก ฉันแค่เห็นว่าออมเขาเก่ง ก็เลยแนะนำเฉย
เป็นแค่พ่อค้าส้มตำอย่ามาเจอ
อย่ามาว่าพี่ชายฉันนะ เป็นพ่อค้าส้มตำแล้วมันจะทำไม
อ้าว คุณแบ๊กคุณวอ มาทานข้าวที่นี่เหรอคะ
ก็ไม่ได้อยากมากินหรอกครับท่านประธาน พอดีพวกผมสองคนโดนหลอก
ใช่ครับ ยายนี่หลอกพวกเรามานั่งกินข้าว เพื่อสืบข้อมูลจากพวกเรา เธอหวังสูง อยากจะเป็นผู้จัดการที่บริษัทท่านประธานครับ
หมายถึง ผู้หญิงคนนี้เหรอคะ
ครับ ยายนี่ ท่านประธานจำหน้าไว้นะครับพวกนี้ น่าจะไม่มีใครสั่งใครสอน คงมาจากครอบครัวที่มีปัญหาเลยอยากจะแย่งงานคนอื่น
ฉันว่าไม่ใช่มั้งคะ
ท่านประธานอาจจะไม่ทราบแต่พวกเรา รู้จักคนพวกนี้ดีครับ
แล้วทำไมฉันจะไม่รู้จัก ในเมื่อเขา คือน้องสาวของฉัน
ฮะน้องสาว วอเอาไงดีวะไม่รู้ด่าไปซะเยอะด้วย
เรื่องพิจารณาตอนบ่าย ฉันคงต้องขอยกเลิกไปก่อนนะคะ ฉันคงให้คนที่มาดูถูกครอบครัวของฉันมาทำงานด้วยไม่ได้ เสียใจด้วยค่ะ
ออมเพื่อนช่วยคุยกับพี่สาวให้พวกเราหน่อยได้ไหม
ใช่พวกเราขอโทษช่วยพวกเราหน่อยนะ
ไม่ พวกนายมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลย
ไปก็ได้ วอกลับ แฟม
ออม ถ้าออมรวยขนาดนี้ตอนนั้นออมมาขอยืมเงินเราทำไมหรอ
พอดีตอนนั้นเราทำค่าเทอมหาย แล้วก็ ไม่กล้าบอกพี่ลูกหมูน่ะ มิวมาสมัครเป็นผู้จัดการสิ ตำแหน่งยังว่างอยู่นะ
ฟ้าเห็นด้วยนะพี่มิ้ว ฟ้าขายของคนเดียวได้
อืม ไม่เอาหรอก เราไม่ถนัดงานออฟฟิศ เราชอบแบบนี้มากกว่า
พี่ว่า ออมนั่นแหละมาเป็นผู้จัดการให้พี่ จะได้อยู่ใกล้พ่อค้าคนนี้ไง ขอบคุณค่ะ
โอ้ยน้ำพริกหวานหมดแล้วมั้ง
หวานอะไร ถ้าหวานมันต้องแบบนี้
ปีเตอร์อายน้อง
คุณแอนนี่ทำงานเก่งและไวมากๆเลยนะคะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
คุณแอนไม่ต้องถ่อมตัวหรอกค่ะ คุณแอนไต่เต้าจากพนักงานมาเป็นหัวหน้า แล้วก็มาเป็นผู้จัดการภายใน1 ปี ถือว่าเป็นคนที่มีศักยภาพสูงมาก โชคดีจริงๆเลยค่ะที่บริษัทมีคนแบบคุณแอนอยู่
แอนยินดีที่จะทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับบริษัทค่ะ
อันที่จริงฉันมีโปรเจกต์งานชิ้นใหญ่อีกชิ้นที่อยากจะให้คุณแอนพาลูกทีมทำ ถ้าโปรเจกต์นี้สำเร็จบริษัทของเราจะได้เม็ดเงินเข้าบริษัทก้อนโตค่ะ แต่ถ้าไม่สำเร็จ มันจะมีผลต่อโบนัสและการขึ้นเงินเดือนของพนักงานทุกคนปลายปีนี้ด้วยค่ะ โดยเฉพาะตำแหน่งผู้จัดการของคุณที่ยังไม่ได้แต่งตั้งอย่างเป็นทางการ
บอสคะ แอนจะทำออกมาให้ดีที่สุดเลยค่ะ บอสเชื่อมั่นในตัวแอนได้เลยนะคะ
ค่ะ ฉันเชื่อมั่นในตัวคุณแอนนะคะ
เรียบร้อยปลานิลนึ่งแจ่วปลาร้าสูตรเด็ดของลูกหมู
น่ากินมากเลยลูกหมู
นี่แหละนี่แหละกับข้าวที่จริงใจ กินเลยได้ไหม
รออะไรล่ะจัดเลย ขอจานด้วย
Thank you
แหมแค่นี้ทำเป็นขวัญอ่อนเอานี่เอางานพวกนี้ไปทำด้วยนะงานด่วน ส่งพรุ่งนี้เช้า
แต่พวกเราเพิ่งเร่งทำงานส่งผู้จัดการเมื่อเช้านะคะ
ใช่ครับนี่พวกเราก็เพิ่งมีเวลานั่งกินข้าวเอง
เมื่อเช้าก็ส่วนเมื่อเช้าสิ แต่นี่มันงานด่วนตอนนี้ รีบกินแล้วก็รีบใส่ก้นของพวกเธอไปทำงานได้แล้ว อ๋อ แล้วงานนี้ก็อย่าแบ่งคนอื่นทำมากนักล่ะลูกหมูไม่งั้นเดี๋ยวงานมันจะออกมาเละ
เมื่อเช้าพวกเราไม่น่าเร่งทำงานเนาะพี่หมู
อย่าบ่น นี่มันงานของบริษัทยังไงพวกเธอก็ต้องรีบทำ คนเก่งและคนขยันเท่านั้นถึงจะอยู่ที่นี่ได้ แต่คนปากมากรู้มากอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกจำไว้ซะ
ค่ะผู้จัดการ
ก็ดีแต่ปากเก่งแบบนี้ไงถึงเป็นได้แค่ลูกน้อง ชิ ทำด้วยงานเนี่ย
ยังเป็นได้แค่ลูกน้อง
ไม่เป็นไรนะเธอ เดี๋ยวเขาช่วยเธอเอง สู้ๆ
ขอบใจมากนะปีเตอร์
เฮ้ย ก็พี่หมูอะเก่งเกินผู้จัดการเขาก็ใช้งานพี่หมูหนักเลยเนี่ย
เธอก็พูดเกินไปว่า
ไม่เกินไปหรอก แฟนเขาทั้งสวยทั้งเก่งขนาดนี้
โอ้ยปลาหวานหมดแล้วมั้ง
เห็นไหมเขินน้องเขาไหมเนี่ยกินข้าว
กินได้แล้ว
กินกัน โอ้ น่ากินมากเลยอ่ะ
ทุกคน ตั้งใจทำงานกันจังเลยนะ แหม คุณแอนนี่คุมลูกน้องเก่งจังเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะบอส ตอนนี้แอนให้น้องๆทำงานในส่วนที่ไม่สำคัญอยู่อะค่ะบอส ส่วนงานที่สำคัญเนี่ยแอนเอากลับไปทำที่บ้านเองค่ะ
สมกับเป็นคุณแอนจริงๆค่ะ ขยันทำงานไม่เกี่ยงเวลาแบบนี้
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
ถือว่าฉันคิดถูกที่ให้ตำแหน่งผู้จัดการกับคุณ
บอสก็พูดเกินไปอะค่ะ
แต่ว่างานที่ฉันเพิ่งให้ไปไม่ต้องรีบก็ได้นะคะ ยังเหลือเวลาอีกตั้ง2 วัน ส่วนงานใหม่ที่จะเข้ามาเอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะบอส เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ส่งงานได้แล้วค่ะ
ขอบใจมากนะคะ งั้นฉันไม่กลัวแล้วค่ะ ตั้งใจทำงานกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
รีบทำให้เสร็จล่ะ เพราะว่าผลงานที่พวกเธอทำทั้งหมด จะส่งผลให้บริษัทมีกำไร
ให้บริษัทมีกำไร หรือให้ผู้จัดการได้หน้ากันแน่
เธอว่าอะไรนะ
เปล่าค่ะ
ถ้าทำงานเสร็จแล้ว เธอ รวบรวมงานทั้งหมดไปไว้ที่ห้องบอสเลยนะ ลงเสีย
ค่ะ ผู้จัดการ ว่า ทีหลังอย่าพูดถึงผู้จัดการในระยะเผาขนแบบนี้อีกนะ เดี๋ยวก็ซวยกันหรอก
ได้ค่ะพี่หมู
เอ้า ทำงาน จะได้รีบกลับบ้านกัน
จ้าที่รัก
อ้าว นี่ไปเลย
โอเค
อืม
นี่มันอะไรกันเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าคะบอส
งานมันยังไม่เสร็จ คุณเอามาส่งได้ยังไง มันยังมีเวลาอยู่ ถ้าทำไม่ทันก็อย่ารับปากส่งเดชสิ ฉันต้องไปดีลกับลูกค้าอีกนะคะ แล้วลูกค้ากำลังจะเรียกประชุมแล้วด้วย
แอนขอโทษค่ะบอส สงสัยลูกน้องไม่เช็คงานก่อนส่งค่ะ
พอค่ะ รีบเอาไปทำให้เสร็จเดี๋ยวนี้
ได้ค่ะบอส ทำไมเธอถึงทำงานไม่เสร็จฮะลูกหมู รู้ไหมว่าฉันต้องโดนบอสด่า ฉันอุตส่าห์ไว้ใจให้เธอทำงานนี้ เธอนี่มัน ไม่ได้เรื่อง
ผู้จัดการคะ
ขอโทษนะคะผู้จัดการ ที่ฉันทำทุกวันนี้ ผลงานก็ตกไปที่ผู้จัดการหมด ฉันทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงานให้คุณ แล้วคุณล่ะคะ เคยทำอะไรเพื่อลูกน้องแบบพวกเราบ้าง
นี่เธอ
ฉันยังพูดไม่จบค่ะ ฉันก็คิดนะคะ ว่าคุณมีลูกน้อง ไว้ใช้เพื่อให้ตัวเองได้ตำแหน่งผู้จัดการหรือเปล่า
ลูกหมู เธอกล้าดีมากเลยนะ ฉันไล่เธอออก
ผู้จัดการครับใจเย็นๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบไล่ลูกหมูออกเลยนะครับคือลูกหมูแค่ใจร้อนกันไปหน่อยนะครับ
ไม่ต้องมาเถียงแทนมัน ถ้าแก แล้วก็แก ไม่อยากโดนไล่ออก รีบไปทำงานให้เสร็จภายใน1 ชั่วโมง เข้าใจไหม เฮ้ย
ลูกหมู
พี่หมู พี่โอเคไหม
เตอร์ขอโทษนะ ที่เตอร์ปกป้องลูกหมูไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรหรอก นี่รีบไปทำงานกันเถอะ เดี๋ยวจะเป็นแบบฉันนะ มาแล้ว
งานเสร็จมันก็ดี
นี่แอนเร่งทำสุดฝีมือเลยนะคะ
แต่มันทุเรศ ช่วยมากกล้าทำงานแบบนี้มาส่งฉันได้ยังไง
คือ
บอสคะ ที่จริงแล้ว ผลงานที่ผ่านมา มันเป็นของพี่ลูกหมูค่ะ
เรื่องจริงเหรอคะคุณแอน
เรื่องจริงครับ ที่ผ่านมา งานทุกงานพวกเราสองคนช่วยกันนิดๆหน่อยๆเองครับ แต่ว่า
แต่ว่าพี่ลูกหมูโดนไล่ออกไปแล้วค่ะ เพราะว่าไม่ยอมทำตามคำสั่งของผู้จัดการ
นี่พวกเธออย่ามาพูดพล่อยๆต่อหน้าบอสนะ
คุณแอน
คะ
คุณรีบกลับไปตามลูกหมูกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นฉันจะไล่คุณออก
ได้ค่ะ
ลูก ลูกหมู
เออ ฉันมาลาบอสนะคะ
ลูกหมู ฉันขอโทษจริงๆนะที่ไล่เธอออกเธอกลับมาทำงานเถอะนะ
นี่มันเรื่องอะไรอะคะ
ลูกหมูเธอมาก็ดีแล้วแหละ ฉันจะให้เธอขึ้นมาเป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการ แต่ฉันเพิ่งโดนไล่ออกไปนะคะ
คนที่มีสิทธิ์ไล่ออก คือฉันคนเดียวเท่านั้น นับแต่นี้ไปลูกหมูคือผู้จัดการของทุกคน และคุณแอนจะต้องไปเรียนรู้งานกับลูกหมู
เรียนรู้งาน แปลว่าฉัน
ก็แปลว่าผู้จัดการเอ้ย คุณแอนโดนลดตำแหน่งนะสิคะ
ฉันไม่ได้ถาม
คุณแอน
ยินดีกับตำแหน่งด้วยนะที่รัก
ขอบคุณค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน